อีสานบุก
เอาเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องอีสานบุกหุ่มสีกแล้วเด้อค่ะตอนนี้ หุ่มสีกมื้อนี้มาโคกมาพนังแล้วค่ะพี่น้องเขาว่าเห็ดหน้ามุมออกค่ะ
เขาบอกเอาดอกมันดอก
ในดงบ่ทันได้ไปค่ะในดงเมื่อวานพอไปก็ออกค่ะแต่ว่าเน่าเบิดค่ะฝนแห้ง นี่ค่ะ อืม แต่มาลุ้นน้ำกันนะคะพี่น้อง อาสิได้บ่ค่ะสิหมานบ่มื้อนี้ เป็นยังไงนะคะ มื้อหลังค่อยขึ้นในดงนะคะมื้อนี้ไปพนังก้อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องดอก เห็ดนามุม ดอกเห็ดก็ถือฝุ่นเนาะค่ะแต่ว่าก็ได้อยู่แข็งๆอยู่ค่ะ นี่ทั้งพี่อีกค่ะเห็ดอันนี้จะออกเป็นโม่ค่ะ เมื่อวานนี่เขาได้คักค่ะพี่น้องนี่ค่ะอีกดอกนึง นี่ค่ะ ทั้งคุณอีก ซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็บ่เห็นเลยค่ะเห็ดอันนี้ มันคือใบไม้ค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้ แตกซะเนาะดอกเห็ดถือฝนค่ะ สองดอกติดกันได้ละ ขึ้นมาได้ค่ะค่ะ ไม่แตกซ้ำ โอ้ อันอีกดอกนึงค่ะ อีกดอกนึงค่ะโอ้ อันนี้มาอยู่ค่ะดอกนี้ อันนั้นถึงขอนไม้ นี่ค่ะ มามุม นี่ค่ะดอกหนึ่ง หามุม เป็นทั้งทั้งอีกดอกหนึ่งค่ะ พี่น้อง เห็ดถือฝนโอ้ยแตกสับ ค่ะ สามดอกค่ะพี่น้องมันเห็ดอันนี้ออกแต่ว่ามีทางออกดอกเดียวค่ะ ต้องเป็นหมู่ค่ะโอ้ดอกงามเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหมู่เดียวกัน ดอกซ้ำเนี่ยกำลังงามเลยค่ะ ข้างล่างนี้ดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะดอกใหญ่ค่ะดอกใหญ่ อืมได้บ้านเนาะ โอ้ ถึงก้อนหินค่ะ นี่ ดอกแข็งๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะนี่เห็นไหมจำได้จำหนึ่งบ่เห็นค่ะพี่น้อง โอ้ย หอยกำลังกินเลยหอยนี่กินแซ่บๆเลยค่ะนี่ โอ้ยหอยกิน ดอกมันถึกอันน้ำพร้อมค่ะ อ้าวฝนฝนตกใส่มันฝนตกคักค่ะพี่น้อง น้ำไหลพูว่าสันนี่ค่ะ ดอกเห็ดได้ไม่ค่อยงามค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องนาเลยค่ะ ทางเพจเอก โอ้ยนี่น้องแล้วค่ะ ไปละ ได้สองดอกค่ะ นางขาวดอกหนึ่งค่ะ
ขี่กับพ่อเฮ็ดในวันนี้
ไข่เห็ดระงอค่ะหนึ่งไข่
อืมขี่ไปนี่แต่ว่าห้อยคนกินกับเพื่อดินปอกไปว่าเหมือนกันเนี่ย
ไข่เดียว
กำลังที่ขึ้นบกบกไหม โอ้ยกำลังที่ขึ้นจากดินมาเบิ่งดิ
นี่ งัดค่ะ
กูล่ะ
อืม
เออเถอะ
ไปไป
งามๆค่ะ
ไปไปสุกตั้งเนาะ
เดี๋ยวยกขึ้นมึงดู โอ้ นั่นแหละ
พึ่งค่ะมันนี่เห็ด สารพัดชนิดค่ะ บดแล้วในดวงค่ะพี่น้องที่ขึ้นในดวงอีกอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะพนังขึ้นมาจนเขาไปลงไปเต็มตาหมดแล้วค่ะโอ้เห็ดผึ่งอันนี้แซ่บด้วยค่ะหวานค่ะ
อ่า
นี่ค่ะเบื้องหน้าก่อนพ่อเห็ดผึ่งมูนี่ค่ะ อุ้ยงามมากเลยค่ะพี่น้อง
กาแฟตก กาแฟตกเปีย
น่ะจัดการสังหารโหดค่ะ เห็ดผึ่งนี่บ่มีขมนะคะหวานแซ่บนะคะ
อืม
เห็ดผึ่งเหลียง โอ้ นี่ค่ะ
โอ้ดอกขา
ดอกงามๆเลยค่ะ
มุมซีกมุมซีก
โอเคค่ะ
เรื่องดงดอกนี่ไงวะ แต่ว่ามันหักบ่หลายเมื่อวาน
ค่ะ
โอเค
หมดแล้วค่ะต้องขึ้นในดงอีสานต้องบุกเท่านั้นค่ะพี่น้อง เก็บใส่ถุงค่ะพี่น้อง เอาไปหมกโอ้พี่ข้างพี่ค่ะ อ่อนๆเลย มันที่หมกแซ่บเนาะค่ะเห็นหัว มันที่เป็นยำแบบกึดๆเลยค่ะ แต่ว่าขามันมันหยาบค่ะต้องตัดออก อันนี้อ่อนๆเลยค่ะเนี่ย โอ้ จุ่มเป็นจุ่มเลยค่ะ นี่ แซ่บนะคะ เอามือคือเป็นสั้นๆพี่น้อง มือสั้นดดๆค่ะ
ใส่ถุงไปหมกเนาะค่ะแซ่บขนาด หัวค่ะแกงก็แซ่บคือกัน น้องเบิ่งค่ะดอกนี้ ดอกยังขึ้นอ่อนๆอยู่กันนี่
โอ้เกือบเต็มถุงค่ะพี่น้อง เอาอีกค่ะ ค่ะพี่น้องเก็บเห็ดฮวกไปหมกอีกก้อนโอ้ถุงบางนึงนั่นค่ะเต็มแต่ว่ามันก็แซ่บคักได้นะคะ นนมักหมกค่ะ แกงก็แซ่บ ถ้าผู้แขวบ่ดีก็สิว่ามันหยาบแต่ว่ามันแซ่บค่ะ นี่ค่ะยังมีดอกอ่อนมัน เป็นสีชมพูเลยนี่ดอกอ่อนๆอยู่ อันนี้ก่อนค่ะ เป็นเงาเป็นเงาเลยนะคะ อืมปาดเลยค่ะ ยุงออก ใส่กระตาไปเลย ค่อยไปแยกใส่ถุงอีกค่ะ ใส่กระเป๋า นี่ค่ะ แซ่บเลยนี่ค่ะดอกอ่อนนี่อ่อนจัดเลยนี่แซ่บค่ะนี่ อืมนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องขึ้นมาในดวงแล้วนะคะนี่ค่ะเห็ดไข่ดอกแรก งามมากค่ะแม่กับพ่อเราอยู่ทางพุ่น อือหืองามแฮงค่ะพี่น้องดอกเป็นไงเลยค่ะ เห็ดไข่ จีเห็ดไข่ค่ะ ทางพุ่นอีกพี่น้อง นี่ค่ะ อีกจีหนึ่ง อีอีกจีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะอีกจีน้อยๆนั่นจีนี่ถือกินค่ะ พุ่นอีกนี่ค่ะจีเห็ดไข่ค่ะ
เมียนรถเนาะเอา
เป็นแบบนี้
พุ่นนะโอ้ยอันนั้นดอกนั่นงามมากเลยค่ะ
นั่นน่ะ
น่าจะกัน
ดึงเลยเรา
อ่าเห็ดไข่ค่ะสวยมากเลย
ตัวจ้า สวยค่ะ
ดอกน้อยดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง
ไม่เห็นหรอก
คือบ่มีหมู นี่ดอกเดียว นี่ค่ะ เห็ดกำลังจะเกิดค่ะถือผลดอกเห็ดบ่ค่อยงามนี่ค่ะ เพื่อนมันนะ
เตาแล้ว
ดอกหนึ่ง อืมไปค่ะ
เนาะ คือยังไก่เขายังเข้าไปอะดิ โอ้ย
ทุกชนิดค่ะเมื่อนี้พี่น้องเห็ดแกงเห็ดรวมค่ะ นี่ค่ะกี่เห็ดไข่เห็ดกำลังจะขึ้นค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง ได้บ่ อืมได้อยู่ค่ะ โอ้ย ทรงอันนี้อยู่ แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องนี่สวยๆค่ะ มันเห็นตะขาค่ะ สงสัยถือซอยไปแล้วพี่น้องเบิ่งดอกนี่ค่ะโอ้งามแฮงแต่ว่ามันบ่เป็นหมู่ค่ะ ออกมองละดอกสองดอก ได้แบบนี้ จากยี่สิบดอกนี่ก็ คักแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันหกเหลียงค่ะพี่น้องบานแล้วล่ะ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ นี่ดอกหนึ่งสอง สองดอก โอ้มันมีอันโอ้มีพวก มีสองดอกซ้ำนี่วะนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะละโงกดอกหนึ่ง สวยมาก
มาแล้วท่านไม่สอด
เห็ดกำลังจะออกค่ะพี่น้อง อันมันเป็นกีอยู่ค่ะแต่ว่าก็อันนี้เบิดค่ะ ไอ้ ถือฝนเน่าเบิด นี่ค่ะละโงกสวยๆเลยค่ะ เบื้องค่ะเห็ดละโงก โอ้อุตส่าห์มาเบื้องป้าเห็ดละโงกค่ะพี่น้องห้อยเขามานอนเอาเลยค่ะ
อืม
ทางป้าเอาเลย
ข้าเจ้ามานอนเฝ้าเอา
อ่าค่ะ
บ่ทันข้าเจ้าอีกแล้ว เศษเสี้ยวของเขา
ถ้าสิมันกับ ประมาณที่เขาแต่ก็พอได้อยู่แล้วค่ะ
อืม ข้าเจ้าคือสิเอาไปคักเพิ่นบ่คิดว่าคนสิมา
ย่างลงบ้านนะคะพี่น้อง บ่ทันเขาค่ะว่าสิไปเบิ่งปลาเห็ดละโงกได้ดอกเดียวค่ะเขานอนเฝ้าเลย แต่สิลงบ้านค่ะมื้อนี้บ่ได้เข้าไปในดงคักปานใดค่ะ อันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวสิย่างลงบ้านเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบื้องผลงานค่ะสรุปผลงานทั้งคู่เลยค่ะ นี่ค่ะผลงานแต่ละคน ก็พอได้แกงอยู่ค่ะพี่น้องพอได้กินอยู่ค่ะ
นู่นๆได้ไข่ไง
ไปบ่ทันเขาค่ะพี่น้องนี่ปลาใดก็บ่ทันคนเห็ดมันเริ่มออกค่ะมันบ่ทันได้ออกหลาย นี่ค่ะผลงานพอได้อยู่ค่ะ สุดท้ายนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบุกเด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ทีมงานอีสานบุกค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ